พี่มิวพี่มิวถ้ากลับขึ้นมายืนบนเนี้ยหนูกลัวว่าพี่มิวจะเขินหนูขอถามได้ไหมว่าขับรถไปซื้อของขวัญไกลป้า
โอ้โห ลายมากถามบนเวทีเลย
แล้วปกติอะ
ครับ
ปกติก็เจอพี่มิวตามงานต่างๆก็เห็นมีคนขับรถเอ๊ะทำไมต้องขับไปเองนะ
ไม่เป็นไรคนขับรถไม่ว่าง
อะไรนะคะ
คนขับรถไม่ว่าง
อ๋อแต่พี่อะ
อะไรนะอะไรนะ
จริงๆอ่ะไม่ใช่แค่คนขับรถไม่ว่างนะเราว่าหัวใจพี่มิวก็ไม่ว่าง อ๋อถ้างั้นขอแบบขอถามนิดนึงว่าเอ๊ะถ้าวันเนี้ย เราคนใดคนหนึ่งจะเดินจับมือพี่มิวไปคนข้างหลังจะยอมไหมนะ ยอมไหมคะ ไม่ยอม ไม่ยอมค่ะ
โอ้ย
มาแม่มามามาคุมแล้วคุมแล้วคนเนี้ย
เปลี่ยนช่องแล้วเปลี่ยนช่องแล้วค่ะน้องกราฟ
สวัสดีครับ
เมื่อกี้ตอนที่กราฟยังไม่ขึ้นมามีการถามถึงของขวัญไปแล้วเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่งผ่านวันเกิดกราฟมาวันนี้เราลอง Happy Birthday กันอีกสักรอบไหมคะ
จะอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ
อะไรนะคะ
จะอาทิตย์หนึ่งแล้วนะ
แม่สามารถทำให้ทุกวันเป็นวันเกิดหนูได้ลูก
โอเคครับได้ครับผม
ห้าห้าสี่สามสองหนึ่ง Happy
Happy birthday
ก็หนึ่งขอไม้ขอไม้ขอไม้เมื่อกี้นี้เมื่อกี้เห็นน้องทำอะไรนะ
อ๋อมีมีเขาเรียกลูกคู่เขาลูกคู่เหรอ
แล้วเราขอแบบรำวงได้ไหม Happy Birthday แบบรำวง
อ่ะห้าสี่สาม Happy birthday to you
Happy birthday
Happy birthday Happy birthday Happy
Happy birthday to you
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่เจมส์พี่เจมส์หนูมีคำถามอ่ะ
ว่า
ไอแฮชแท็กมกปฟกคืออะไรอ่ะ
แปลว่าอะไรนะแปลว่าอะไรนะ
เราเคยบอกไปแล้ว อะไรนะ MewGulf ไปแปรงฟันกัน
เกินเกินนี่เกินนี่เกิน
เฮ้ย
มิวกับ
ชอบอ่ะชอบมิวกับไปแปรงฟันกันคนบ้าที่เขาจะแปรงฟันด้วยกันวะ พี่พี่พี่เคยแปรงฟันพร้อมเพื่อนครั้งแรกตอนอนุบาลครั้งที่สองตอนแต่งกับพี่ดีน
เอา
เก่ง วาซัน วาซานเออ
สบายใจอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ
ไม่เคยแปรงฟันกับเพื่อนเหรอครับทุกคน
ไม่เคย
ไม่เคยกันหมดเลยพี่น้องอ่ะพี่น้องอ่ะ
ไม่เคย
ทำไมเราแปรงออกจะบ่อย
ส่วนใหญ่เป็น
ไม่มีเราก็ได้
ไม่มีเราก็ได้จริงๆอ่ะคนเนี้ย
ว่าไม่มีใครคิดตัวเลยพี่น้อง พวกเราเป็นคนคิดมาก
เจ้าอะไรแค่แปรงฟันครับผม
อ่ะถ้างั้น อะไรนะครับ
อาบน้ำไม่เคยอาบด้วยกันเลย
ทำไมเราต้องทำไมต้องขิงเขาด้วย ขิงเขาทำไม
มือมือมือ ไม่ไม่ไม่แต่ขอเคลียร์ก่อนเมื่อกี้ตอนนั่งข้างล่างเวทีรู้สึกแบบรู้สึกโมโหนิดนึง
เอ้ย
ทำไมอ่ะ
ห่วงกับ
เอ้า
เพราะว่า มีปัญหาอะไรกับกระดุมเหรอลูกถึงไม่ติดทั้งสาม
นานๆทีนานๆที
พี่มิวลองดูค่ะว่าไม่ติดจริงๆพี่มิว
ครับ แล้วก็ติด
เท่ากันเลยเนี่ยเท่ากันเลย
โอ้ยพี่เจมส์ ไม่มีเราก็ได้เนอะ
อ่ะ ที่แห่งนี้ไม่ต้องมีก็ได้ค่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมือมือมือ
โอเค โอเคไหมเกมโอเคไหม
โอเคไหม
ไม่คืออะไรติดกระดุมลงเวที
ไม่ ประเด็นนะ อ่ะ
ดีทำดี
ถ้าไม่ได้ยินหนูพูดให้ฟังใหม่ก็เขาบอกหัวขนาดนี้เก็บไว้บ้านเลย
คือต้องต้องดึงแมสออกมาก่อนได้ไหม
อะไรนะครับ
พี่พี่เขาต้องดึงแมสออกมาค่อยตะโกน
อ่ะ จบไปแล้วสำหรับเรียกได้ว่าเป็นช่วงพิเศษพิเศษนะคะสำหรับทุกคนนะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณทางพี่มิวแล้วก็น้องกัฟมากๆ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับผมขอบคุณนะครับ
ยินดีมากครับขอบคุณมากครับ
แต่แต่แต่ก่อนกลับเราให้ทั้งพี่มิวและน้องกัฟได้ทักทายแฟนคลับหน่อยไหม
โอเค
อ่ะเริ่มที่พี่มิวเลยค่ะ
ทักทายครับผม
เอา เอายาวๆหน่อยค่ะ
ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมก็ ขอบคุณทุกคนมากที่มาให้กำลังใจหนังหน้าโรงในวันนี้ครับผมเพราะว่าหนังหน้าโรงเนี่ยก็จะเห็นว่าเออช่วยช่วยเราทั้งสองคนไปเยอะมากๆก็แบบมีอะไรก็มาช่วยรีวิวกันตลอดก็ขอบคุณไว้เหมือนกันนะครับผมขอบคุณนะครับ
ครับ
พูดไปณตรงนี้เลย ว่า หลังจากซ้อมแฟนมีตจบแล้วทานไทยซีซั่นสองทำต่อค่ะ
เออ
เพราะที่ผ่านมาขอโทษทุกคนที่ให้รอเพราะดิฉันซ้อมเลิกตีสองทุกคืนเลยค่ะ
ขอโทษทุกคนดู
หลังจากนี้ อี พี สองเจอแน่
เออ
รออยู่ครับรออยู่
เฮ้ย
เราทักทายว่าทักทาย
ครับก็สวัสดีพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนนะครับผม ก็ ขอบคุณทุกคนมากครับที่วันนี้มาให้กำลังใจเราแล้วก็มาให้กำลังใจพี่ๆหนังหน้าโรงด้วยนะครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับผม
คุณกา
ก็วันนี้เป็นแฟนมีตครั้งแรกใช่ไหมครับของพี่ๆหนังหน้าโรงก็ยินดีด้วยครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณนะคะ
พี่
ขอบคุณครับ
โอ้เขินอ่ะ
น่ารักไหมคะ น่ารักมาก
ขอบคุณ
จริงๆอ่ะพวกเราเองก็ต้องขอขอบคุณพี่มิวกับน้องกัฟด้วยเพราะว่า พี่มิวกับน้องกัฟเป็นอีกหนึ่งสีสันที่เด่นชัดมากที่ทำให้คอนเสิร์ตเราวันนี้เกิดขึ้นได้แล้วก็สนุกสนานนะคะขอขอบคุณมากๆจริงๆครับ
ใช่ นี่ ขอบคุณนะคะ
ยินดีครับ
ขอบคุณเหมือนกันครับผมยินดีมากเลยครับผมขอบคุณนะครับ
คุณผู้ชม โดยเฉพาะพี่มิวเนี่ยเดี๋ยวโชว์เสร็จปุ๊บเดินลงจากเวทีคือเดินขึ้นรถตู้แล้วขับไปนู่นเลยนะ
ใช่ไปบีมอลเทนก่อน
เพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้เจอกันที่บิ๊กเมาน์เทน
เอ๊
ส่วนกัฟเองก็เหมือนกันเลิกงานเมื่อกี้แล้วก็บึ่งมาหาแม่ที่นี่เลย
ใช่ครับผม
อืม อะไรนะ
พี่มิวรถหนูว่าง
รถหนูว่าว่างแต่รถพี่มิวไม่ว่างของขวัญกัฟเต็มรถเลย
ให้ไปแล้วให้ไปแล้ว
ให้ไปแล้วอยากรู้เป็นอะไรอยากรู้ว่าแบบกัฟตอนที่ได้รับอะรู้ไหมว่าพี่ซื้ออะไรมาให้
ไม่รู้ครับ พี่เขาห่อมาผมก็ไม่รู้ว่าข้างในเป็นอะไรเหมือนกัน
แล้วจริงๆแล้วแล้วแล้วตอนนี้ก็คือได้แกะแล้ว
แกะเรียบร้อยครับแกะวันนั้นเลยครับ
เฮ้ย ทำไมเหตุผลที่ซื้ออันนั้นให้น้องคืออะไรพี่มิว
ไม่เราก็ทราบว่าน้องชอบเพราะว่าเคย แม่ยังไม่ชินกันอีกเหรอ ไม่เราก็ก็รู้ว่าน้องชอบไงแล้วก็อยากให้มัน
ถูกใจถูกใจครับถูกใจ
ใช่ ก็เหมือนตอนงานรับปริญญาเนาะแห่กันมาเป็นขบวนเลยค่ะ ฉันนั่นนึกว่า สมมติว่าเขาอยู่เวทีสมมติว่าโอ้ยพี่ตอนงานปริญญากลับนะพี่มิวเขาแห่เป็นขบวนเลยฉันนึกว่างานสู่ขอ
เออขโมยของมา จริง สร้าง
อ่ะ พอพี่มิวอยู่บนเวทีปุ๊บพี่จริงๆแบบเอองานรับปริญญาไหนน้องเข้าใจ อ่ะเดี๋ยวให้พี่มิวกับน้องกัฟไปพักดีกว่า
ได้ครับผม
เดี๋ยวพี่มิว เราลาพี่มิวเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพี่มิวมีงานต่อเนาะ
ขอบคุณนะครับผมขอบคุณนะครับ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเจอกันนะครับผม
โอเคครับงั้นวันนี้ขอบคุณพี่มิวมากๆแล้วเดี๋ยวน้องกัฟอยู่ต่อปาร์ตี้กับเราต่อนะคะขอบคุณ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
เจอกันครับ
เจอกันนะครับผม
ไปไปลูกไป
ทางไหนอ่ะ
อาพีคพีคกับต้นรับแขกบ้านก่อนขออนุญาตไป
นะคะ
เราลงทางไหน
ส่งแขก
ส่งดีๆนะเกมส่งให้ถึงที่นะ
เดี๋ยวนะพี่เจมส์
ขอบคุณนะครับผม
เออ
บ๊ายบายครับ